รามดาส ครูผู้สร้างสะพานระหว่างตะวันออกและตะวันตกสู่การเยียวยาจิตวิญญาณ ในประวัติศาสตร์การพัฒนาจิตวิญญาณร่วมสมัย มีชื่อหนึ่งที่โดดเด่น ในการนำปัญญาตะวันออกมาประยุกต์ใช้กับชีวิตตะวันตก นั่นคือรามดาส หรือชื่อเดิมริชาร์ด อัลเพิร์ต นักจิตวิทยาและครูทางจิตวิญญาณผู้ทรงอิทธิพล รามดาส ไม่เพียงแต่เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตก แต่ยังเป็นผู้บุกเบิกการนำแนวคิดการเยียวยาจิตใจแบบองค์รวมมาสู่โลกตะวันตก รามดาส เริ่มต้นชีวิตในฐานะนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่การเดินทางไปอินเดียในปี 1967 ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอย่างสิ้นเชิง การพบกับครูทางจิตวิญญาณ นีมกโรลีบาบา ทำให้เขาค้นพบมิติใหม่ของการพัฒนาจิตใจและการเยียวยาตนเอง แนวคิดที่โดดเด่นที่สุดของรามดาสคือ การผสมผสานจิตวิทยาตะวันตกกับปัญญาตะวันออก เขาสอนว่าการพัฒนาจิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องแยกออกจากชีวิตประจำวัน แต่สามารถบูรณาการเข้ากับทุกแง่มุมของชีวิต เขามักกล่าวว่า Be here now อยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ เน้นย้ำความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบันขณะ รามดาสเป็นผู้บุกเบิกวิธีแห่งการพัฒนาจิตวิญญาณ เขาก่อตั้งองค์กรการกุศลหลายแห่ง ที่ช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ต้องขัง และผู้ด้อยโอกาส โดยมองว่าการรับใช้ผู้อื่น เป็นรูปแบบหนึ่งของการปฏิบัติธรรม หนึ่งในบทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากรามดาส คือการมองความทุกข์และความท้าทาย เป็นโอกาสในการเติบโตทางจิตวิญญาณ แม้แต่เมื่อเขาประสบอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมอง เขาก็ยังมองว่านี่เป็นบทเรียนในการปล่อยวางและการยอมรับ ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนเผชิญกับความเครียดและความวิตกกังวลมากขึ้น แนวคิดของรามดาส เรื่องการดูแลจิตใจแบบองค์รวมยิ่งมีความสำคัญ เขาสอนว่าการเยียวยาที่แท้จริงต้องครอบคลุมทั้งกายใจ และจิตวิญญาณ นอกจากนี้รามดาสยังสอนเรื่องความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เขามองว่าทุกคนที่เราพบเป็นครูที่ช่วยให้เราเติบโตและเรียนรู้ แนวคิดนี้ช่วยเปลี่ยนมุมมองต่อความสัมพันธ์และความขัดแย้งในชีวิต บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับจากรามดาส การพัฒนาจิตวิญญาณเป็นการเดินทางที่เกิดขึ้นในทุกขณะของชีวิต ไม่ใช่เพียงในช่วงเวลาของการนั่งสมาธิหรือการปฏิบัติธรรม ด้วยชีวิตและคำสอนของรามดาส เราจึงได้รับแรงบันดาลใจให้มองชีวิตด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น เข้าใจว่าทุกประสบการณ์เป็นโอกาสเติบโต และเห็นคุณค่าของการรับใช้ผู้อื่นเพื่อพัฒนาตนเอง แม้เขาจะจากไปแล้ว แต่มรดกทางจิตวิญญาณของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกในการแสวงหาความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิตและการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ด้วยความรักและความเข้าใจ ผลงานและแนวคิดของรามดาสยังคงมีอิทธิพลต่อการพัฒนาจิตวิญญาณในโลกตะวันตก การผสมผสานระหว่างจิตวิทยาและปัญญาตะวันออกของเขาได้เปิดทางให้กับการบำบัดแนวใหม่หลายรูปแบบ และการมองการพัฒนาจิตวิญญาณในบริบทของชีวิตสมัยใหม่